ลองหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปใน YouTube ประมาณ เจ็ดโมงสิบสองแล้วหลังจากที่เราไม่ลงคลิปใน YouTube ประมาณเดือนกว่านะจ๊ะวันนี้เราก็จะมาถ่าย vlog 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 เอาเสียว่าไง นั่นแหละเออช่างมันนะ
วันนี้ก็จะมาถ่ายแล้วกันนี่ก็เจ็ดโมง เจ็ดโมงสิบสามแล้วเราต้องรีบแล้วนะคะ ก็นั่นแหละ เพราะว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรใช่เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายอะไรเราก็เลยเออเราถ่ายแล้วกันเราก็มาบล็อก หน่อย เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปถ่ายคลิปไว้เด็ดแบบ
เสร็จแล้ว ไปโรงเรียนกันดีกว่าวะ ยองตอนนี้นะคะแล้วก็ยอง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 ตอนนี้เราจะมาเข้าห้องสอบกัน ฮะ
มีปากกากิน
มีแห้งเดียว บาย
ขอยืมหน่อย
หน้าคนเวลาสอบนะคะ ตอนนี้เราเออไม่เห็นเลยตอนนี้ค่ะสอบเสร็จแล้วนะฮะ ยังไม่เสร็จเพิ่งสอบไปอีกชาเดียวเป็นไงเป็นไง ยาก ก็ดีทำได้นะจ๊ะนี่นักร้องนักร้องนักร้องโรงเรียนไหนร้องขอขอร้องเพลงนี้ เพลงอะไรเดียว ไม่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 เขาเหี่ยวได้ไหมเดี๋ยวอะไรกันเอาเพลงนั้นก็ได้ไอ ไม่ใช่ไอ้นั่นอะอะไรวะเพลง เดซิเดนอะอ๋อร้องไงนะเพลงอะไรนะอยู่เอ้ย อ่ะร้องไม่เอาเออเอาเพลงนี้ดีกว่าเอออะไรอะไรก็ได้
เออ
You are my everything 쏟아지는 운명의 พอละ
สอบมาเป็นไงบ้างคะ เออ กูถามมึง
อ๋อ ได้ทำค่ะ
<laughs> เรากำลังไปกินข้าวกันตอนไปกินวันนี้นักเรียนน้อยเพราะว่าเพราะว่ามีแต่มปลาย
นี่คือ ข้าวกลางวันนะคะนี่ข้าวกลางวันค่ะ เอาเลย รสชาติไงคะรสชาติ ดีค่ะ เองนะคะ ไม่อร่อย อันนี้คืออันนี้คืออะไรคะ เขาเรียกว่าเอ่อ ขนมขนมขนมหลักข้าวค่ะ ไหนไหนนี่คุณกินผลไม้เพื่ออะไรคะ
ฮิปสเตอร์ฮิปสเตอร์หน่อย ตรงนี้ตรงนี้ พิงพิง
ยังไงอะ
ฮิปสเตอร์ฮิปสเตอร์หน่อยแบบหน้านิ่งๆหน้านิ่งๆชะ
안녕 안녕 สวัสดีคนพวกนี้안녕 안녕 안녕하세요 여러분 안녕 เฮ้ยน่ากลัวมากเฮ้ยมึงยืนยืนยืน ปุ๊บขาวดำ อ่านานา อ้วนมากเลยอะ ยังไม่แข่งใช่คนดูนะ
ก็สอบเสร็จแล้วนะคะ น่าเยี่ยมมากเลยนะคะ เรากำลังจะไปต่อกัน อย่าปิดหน้าเดี๋ยวนี้มีปอนจับปอนได้เปล่าคนที่เจอตอนในนั้นสวยตอนไอ้ยยูเขาอยู่ในคลิปตอนที่องค์พระตอนนั้นที่งานองค์พระยังไม่จัดบัตรนะคะนี่จัดบัตรแล้วนะคะ
อะไรออกไป ขอชื่อขอชื่อขอชื่อ 안녕하세요 저는เจนดาอะไรนะไซนาค่ะอ๋อไซนาค่ะไซนาเมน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 โอเซฮุนค่ะหน้าตาแบบนี้ต้องคู่กับเมนเมนหล่อเมนหล่อแล้วสวยโอ้ยโอ้ยแอนตี้แอนตี้นางฟ้านางสวรรค์ เมดิโอเมดิโอเป็นเมียดิโอเมียอาจารย์มาบ้า เมียดิโอได้ค่ะได้แล้วไปค่ะ เดี๋ยวไม่ชอบถ่ายใกล้ๆหน้าเนาะ
คือจะไปบิ๊กซีแล้วนี่เจออะไรคะ
เจอ งาน เราซื้อทำไม
เราซื้อเราซื้อกันตามแมวอะ
นินนินค่ะเราซื้อค่ะ
เราซื้อ
เราซื้อสั่งงานเร่งด่วนมากเลยนิสัยไม่ดี
แบบว่าจะไปบิ๊กซีแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเราซื้อสั่งงานนะเออด่วนก่อนสี่โมงเย็นนี้นะคะ
แล้วก็จะกอบเน็ตค่ะ เร็วกอบตอนนี้เลย
ซื้อที่สอนภาษาจีนของเรานะคะ ไม่ใช่คนนี้นะ
ไม่ใช่คนนี้นะคะคนนี้นะอ่าฮัทถึฮัทถึ นี่ค่ะอ่านี่แหละคือเราซื้อของเรา
เขาว่าสไตล์ขยองนะ
เออครูเขาจะเนียบเนียบหน่อยแล้วก็แบบ
เขาชอบแต่งตัวส
ธรรมะธรรมโมนิดนึง
เออใช่
กรอบแนว
อันนี้ไม่เคยไม่เคยพูดอะไรแบบกับครูนี้นะแต่ครูเขาจะเป็นคนธรรมะธรรมโมพอพอเราสอนไปใช่ไหมสอนไปปุ๊บจะมีระฆังดังทุกหนึ่งชั่วโมงติ้ง
ความ
แล้วเราซื้อจะหยุดทำการโดย
แล้วก็
โดยปฏิยาคือแบบครูเขาจะนิ่งเลยนี่ไม่เคยแบบนินทาอะไรเลยนี่พูดจากความจริงนะนี่นี่
นี่ก็มีการคล้ายๆเรา อันนี้ก็มี
ครูกำลังพูดอยู่เห็นไหม
อ่า
ไอ้นี่อะไรวอไอ้เราซื้อนี่ครูไม่เคยอะไรเลยพูดเลยเลยวอไอ้เราซื้อขอบคุณที่สอนภาษาจีนหนูรัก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 
เราซื้อจำไม่ได้หรอกเราต้องลุยไม่ต้องโม้เล่าไป ไม่ต้องไปโม้หรอกไม่ต้องไปโม้หรอกเล่าเล่าเล่าไปว่า อันเนี้ยถ้าเราซื้อเข้าใจไม่ผิดนะ เขาจะให้เราเขียนว่าเราเคยเข้าร่วมกิจกรรมอะไรบ้างที่มันเป็นกิจกรรมเอ่อช่วยเหลือสังคม อ่าเน้นโดยเฉพาะอันที่มันเกี่ยวกับในหลวง
อืม แล้วก็หันมาทางเราบ้างดีกว่า
อ่า
มันดำอ่ะ
อ๋อวันนี้เขาเอาแค่เขียนความเขียนความใบสมัครไปก่อน
หน้าดูดิ
อ่าไอ้ไอ้เนี่ยนะพรไปเรียนทีหลัง
ดูหน้าดิ
คอเหนียว
พรพรไม่ต้องเขียนเยอะก็ได้พรอาจจะมาเป็นคำกลอนก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องเล่าสั้นๆก็ได้ อ่า อย่างอย่างที่สองก็เป็นสายครู อ่าสายครูก็จะ ก็จะเรียนห้าปี
เห็นรถครูลงโทษ
อ่าเรียนห้าปีแล้วก็ต้องไปต่อที่จีน
ข้อหา หน้าบวม
อยากเรียน
อ่าก็คือในห้าปีเนี่ยมันจะมีสองปีที่เราได้เรียนที่จีนอ่า
นี่นี่คนนี้สนใจจะไปเรียนจีนนะคะ
ถ้ามีสองแบบก็คือสอบก่อนต้องไปเรียนข้างนอกกับที่กับที่
สนใจไปเรียนจีนแบบโห เนี่ยแบบหน้าดูหน้าซะหน่อยโอ้อาหมวยอ่ะอาหมวยอ่ะ
เอามวยนะคะ
อาหมวยนะคะ กับเราซื้อนะคะ อาหมวยนะคะเราซื้อนะคะอาหมวยนะคะเราซื้อนะคะแอะ
เราก็จะได้เรียน เนี่ย
ตอนนี้เรากำลังเดินไปส่งงานวิทยาศาสตร์ ที่ตึกนู้นตึกนู้น โอเคเรากำลังจะเดินไปส่งกัน เออทางงานเราซื้อจบแล้วใช่ไหมเฮ้ปรบมือเอ้ยเอ้า เอาขึ้นชั้นสามโอเค ตึกวิช เหนื่อยเนี่ยเราเดินมาจากเราเดินมาจากตึกนู้น ตึกนู้น ตึกนู้น
ดูไม่ได้
ดูไม่ได้ค่ะ เฮ้ยนั่นไม่ใช่ตึกนู้นนั่นมันตึกหกอะคะตึกข้างหลังข้างหลังดูอันนี้คือบรรยากาศรอบโรงเรียนแล้ว
ดูยาต่อดูยาต่อดูยาต่อ
มีเท่านี้ มีเท่านี้นะคะ อ่
อะไรว่า เนี่ยมันเห็นนะ อย่าไปดูมันเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะคือบรรยากาศโรงเรียนโดยรวมมีเท่านี้ ตรงนู้นคือประตูเล็กก็อยู่ฝั่งนู้นแล้วก็ตึกตรงนี้แล้วก็มีตึกเจ็ดตรงนู้นนิดหน่อยแล้วก็ ตรงนี้ตึกอาคารสองแล้วก็ตึกหกแค่นี้หมดแล้วนะคะ <laughs> เลยนะคะ
ตอนนี้ค่ะ เราถึง บิ๊กซีกันแล้วนะคะ โอเคไปเดินเล่นกันบิว บึ้ง
เขาบอกว่าสั่งกันมาไหนได้เลยนะคะเขาว่าสั่งได้อะไรคะ
ถุงใหญ่มากค่ะถุงใหญ่นะคะ
ได้อะไรคะได้อะไรคะได้อะไรคะ
ได้ ขนมไปขนมค่ะวันได้ขนมมา
ไหนไหนบอลได้อะไรบอลได้อะไร
นี่ได้ดิฟดิฟดิฟ
นี่เราซื้อเราซื้ออย่างนี้มาหนึ่งแล้วก็นั่นลิปมัน มาซื้อบองชู
อย่าบอกชื่อภาษา
ภาษาฝรั่งเศสสวัสดี
เออที่ความรู้อ่ะ
ความรู้นะคะบองชูอยู่ตรงนี้นะคะ บึ้ม
มีเยอะด้วยอ่ะ
ใครเยอะสุดคะ นี่ค่ะ
บอนบอน
อ่ะเท่าไหร่ปอเท่าไหร่นะ
แปดสิบเก้าสิบ
เก้าหกเก้าหกนี่เท่าไหร่
แปดแปด
สี่สิบบาทได้สามเจ็ดสามเจ็ดมึงแปดแปดอันนี้หกสิบ
แปดแปดไทย หกสิบ พอดีงบที่กูตั้งไปเลยค่ะ
เออ
เราก็ออกมาจากบิ๊กซีแล้วเรากำลังกลับบ้าน ไหนได้อะไรมาจากดูจิบุฟเฟ่ต์
น้ำมันเวอร์อะ
ได้อะไรมาคะ ยังมันเลยอ่ะ อันนี้ขอดู
เอ็กโซเอ็กโซ
ไม่ใช่ไม่ได้เอ็กโซหรอเออเอ็กโซ
เอ็กโซ
ฉันได้อันนี้มา ว่าสั่งแล้วก็นี้ เอ้ยดูสิดูสิดูสิ อืมแล้วก็อันนี้
อยากไปช้อปปิ้งพอดีอ่ะ
โอยูทู เอออยากไปเหมือนกัน
ไปช้อปปิ้งกันดีกัน
แล้วก็กลับบ้านกันดีกว่า
น่าเกลียดอ่ะ
กลับบ้านกันแล้วก็ กลับบ้านกัน
แล้วก็ปิดปิด vlog ของเราไว้เพียงเท่านี้นะคะ